เฝ้าพี่ไปลูกเอออยู่กับพี่อ้วนก่อน อืม คิดถึงพี่อ้วนหรือเปล่า คิดถึงพี่อ้วนใช่ไหม เออนอนเฝ้าพี่อ้วนเนาะนอนคุยกับพี่อ้วนที่ลูก พี่อ้วนเป็นยังไงบ้างไหนคุยดิลูก ไหนคุยสิ พี่อ้วนเป็นยังไง คิดถึงพี่อ้วนไหมลูกรักพี่อ้วนเปล่า จีจ้ารักพี่อ้วนไหม อ๋อรักเหรอลูกรักใช่ไหม รักพี่อ้วนใช่ไหมเออเออพี่อ้วนอยู่ตรงนี้ลูก พี่อ้วนอยู่ตรงนี้ลูกเดี๋ยวพี่อ้วนนอนพี่อ้วนนอนอยู่ตรงนี้นะพี่อ้วนนอนอยู่ตรงนี้นะ พี่จ้าน้องคิดถึงนะ เออเออเรียกเหรอลูก เรียกพี่อ้วนเหรอลูก เออรู้แล้วละพี่อ้วนพี่อ้วนรู้แล้วพี่อ้วนรู้แล้ว เออพี่อ้วนรู้แล้ว พี่อ้วนรู้แล้วว่าจีจ้าคิดถึง อืม เออรู้แล้วลูกเออ อืม ไหนพี่อ้วนอยู่ตรงไหน เออพี่อ้วนอยู่ตรงนั้นเหรอลูก อืมเออ ไม่ได้ทะเลาะกับพี่อ้วนแล้วนะพี่จ้าไม่ได้ทะเลาะกับพี่อ้วนแล้วนะ โอ้เรียกพี่อ้วนเหรอลูก พี่อ้วนไปอยู่ดาวหมาแล้วไปก่อนหนูแล้ว พี่อ้วนไปก่อนจีจ้าแล้ว เออไม่ต้องร้องไม่ต้องเห่าโอ้รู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 ้ไหนพี่อ้วนอยู่ตรงไหน พี่อ้วนอยู่ตรงนี้เหรอ พี่อ้วนอยู่ตรงนี้เหรอ เออเออเออไม่ต้องร้องเออโอเคโอเคโอเคไม่เอาไม่เอาลูก ไม่กินของพี่อ้วนนะ ไม่เอาลูก ไม่เอาลูกไม่เอา นั่นนั่นนั่นไม่เอาลูกไม่เอาเดี๋ยวของพี่อ้วนนะ นอนเฝ้านั่งเฝ้าก่อนนั่งเฝ้ารอรอพี่อ้วนนั่งลงเออนั่งเฝ้า นั่งเฝ้าลูกนั่งเฝ้าไว้เออให้พี่อ้วนนอนนั้นมันมีมดลูก มันมีมด นั่งเฝ้าก่อน เออนั่งเฝ้านะ คิดถึงพี่อ้วนใช่ไหม คิดถึงเปล่าหนูคิดถึงเปล่า คิดถึงพี่อ้วนไหม คิดถึงคิดถึงมากไหม คิดถึงมากไหม คิดถึงมากเนาะ เออ เออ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 โอเคโอเคเข้าใจเข้าใจลูกเข้าใจ ไม่ต้องเห่าลูกไม่ต้องเห่า อืมอืมรู้แล้วไม่ต้องเห่า นี่พี่อ้วนอยู่ตรงนั้นแหละพี่อ้วนนอนตรงนั้นแหละ จีจ้าอย่ายุ่งกับพี่อ้วนนะ จีจ้าจะไปไหนอ้าวอ้าว อ้าวขโมย ไม่เอาลูกยุงไอ้มดเยอะไม่เอาลูกไม่เอามดไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวไปกินที่บ้านอันนี้ให้พี่เขา เออ เดี๋ยวไปกินที่บ้านนะเออ